ต้นมะพร้าวครับมะพร้าวติดเครื่องได้เลยครับติดเครื่องเลย
สนามเคลียร์ครับสนามเคลียร์
คู่ต่อไปสถานมานะครับช่างหนุ่ม นนทบุรี2นะครับเจอกับโต๊ะน้ำไปพูดสี่นะครับเตรียมตัว
มาดูนะครับคุณผู้ชมนะสำหรับคู่แรกครับ
ต้นมะพร้าวติดเครื่องแล้วนะครับ
EF660 ครับ
เรือทั้งสองลำขณะนี้กันรอคณะกรรมการที่จะปล่อยครับพร้อมแล้วนะครับ ไปขวานะครับ
มาครับคุณผู้ชมนะครับออกมาแล้วครับตอนนี้ออกมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหคู่แรกนะฮะแค่คู่แรกนะครับมาแล้วครับ
แดงนำอยู่นิด
มาดูฮะสูสีกันมานะครับสูสีกันมานะครับมาดูนะครับสูสีกันมาโอ้โหเรียบร้อย
น้ำใบพลู น้ำเงินแขวนขาเลยครับแขวนขาเลยนะครับสนามเคลียร์ด้วยนะครับสนามเคลียร์ด้วย ครับเรือทั้งสองลำประจำบานนะครับพร้อมที่จะติดเครื่องนะครับ สนามพร้อมติดเครื่องครับติดเครื่อง ระหว่างแจ็คเจี๊ยบ บายสันติหนึ่งนะครับกับน้ำใบพลูนะครับ
สาม
ติดเครื่องนะครับพร้อมแล้วคณะกรรมการดูความพร้อมเรือทั้งสองลำ ไปหา สูสีกันไปนะครับแต่อันนี้ต้องใช้ฝีมือคนขับนะครับว่าใครจะมีฝีมือกันนะครับสูสีกันต้องใช้การตัดสินช่วงต้องหรือเปล่าไม่รู้นะคู่นี้ ช่วงปลายสนามใครจะให้แซงนะครับ ได้แต่ล่อง น้ำเงิน
สอน้ำใบพลูสามนะครับ
โอ้โหนี่สอน้ำใบพลูนี่สองลำนี้เข้ารอบทั้งสองลำเลย
เอาคู่ต่อไปสอน้ำใบพลูสอง ลำน้ำแดง กับบ้านสวนเพชรพีดีหนึ่งล่องน้ำเงิน
ให้สายขาเลยครับ
สอน้ำใบพลูสองล่องน้ำแดง บ้านสวนเพชรพีดีหนึ่งล่องน้ำเงิน
แขวนขาแล้วครับแขวนขาเลย สอน้ำใบพลูนะร่องน้ำแดงนะครับสอน้ำใบพลูร่องน้ำแดง บ้านสวนที่ดีนะครับร่องน้ำเงินนะครับเข้าไปแล้วนะครับแขวนขอแล้ว ครับตอนนี้เรือสองลำนะครับกำลังเข้าแขวนขวาแล้วนะครับปลายสนามนะครับดูปลายสนามเคลียร์หรือเปล่านะครับ รอแป๊บหนึ่งครับรอแป๊บหนึ่ง 5K รูเดียวนะครับมาสมัครด่วนนะครับด่วนเลยเรือสองตอนนะครับมาสมัครด่วนเลยครับด่วนสีเลย เราจะแข่งต่อจากรุ่นนี้นะครับ
5K สองก้อนเรือเดียว
สนามเคลียร์ครับเรือสองลำติดเครื่องนะครับติดเครื่องเลยติดเครื่อง เอาคนขับกินน้ำก่อน ปลายสนามเคลียร์นะครับพร้อมแล้วทั้งสองลำติดเครื่องได้เลยนะครับ
สอนน้ำไปภูสองนะครับลำน้ำเงิน บ้านสวนในปีที่หนึ่ง บ้านสอนน้ำไปภูสองล่องน้ำแดงครับ บ้านสวน หนึ่งล่องน้ำเงิน
ติดเครื่อง
คู่ที่สามครับคู่ที่สาม
ไปแล้ว นะครับไปสูสี นะครับสูสีนะครับสูสีนะครับ ดูด้วยว่าใครจะแรงตีนไป เราจะได้รู้นะว่าใครแซง นะครับใครเข้าเส้นชัย และคู่นี้ได้แก่
ล่องน้ำเงินบ้านสวนเพชรที่หนึ่งครับผม
บ้านสวนเพชรที่หนึ่งเข้ารอบนะครับคู่นี้นะครับ คู่ต่อไปครับ สองขอนะครับคู่ต่อไป
คู่สี่ต้อมมะพร้าว คู่สี่ต้อมมะพร้าวบายจะเป็นสองล่องน้ำแดง จำตู
คณะกรรมการดูความพร้อมนะครับพร้อมแล้วปล่อยเรือได้เลยนะครับพร้อมแล้วปล่อยเรือเลย ไปแล้วเรือทั้งสองลำเป็นไงครับโอ้โห ร่องน้ำน้ำเงินได้เปรียบกว่านิดหน่อย ร่องน้ำแดงว่าไงจะมีแรงแซงไหม แซงไหม แซงไม่แซงเราไม่รู้เรามองไม่เห็นแล้ว และคู่นี้นะครับ
ได้เจอ ล่องน้ำแดงต้นมะพร้าวบางชันเป็นสอง
มาเข้ารอบนะครับคู่นี้นะครับ
ล่องน้ำแดง
คู่ต่อไปคู่สองขอ
คู่ต่อไปคู่ที่ห้าครับบ้านสวนเฮทีสองล่องน้ำแดงพบกับโจ๊กเจี๊ยบสองบายสองตีสองนะครับล่องน้ำเงิน
HPD นะครับบ้านสวน HPD 2นะครับล่องน้ำ
แดงแล้วใจเจี๊ยบไปสองตีสองล่องน้ำเงิน ขอบคุณครับผู้สนับสนุน ผู้ใหญ่ใจดีครับท่านกำนันชัยวัฒน์สุขชัยศรีกำนันตำบลสวนส้มประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลบ้านแพ้ว ท่านนายกวัฒน์สุขชัยศรีหรือว่านายกเมืองครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสวนส้มสจม่อนสจธนพันธ์หลังจุนาน รองตินะครับคุณพัฒนรินทร์ขวัญใจลงรองนายกอบตคลองตัน สารวัตรพิทูลจิตรภาสารวัตรกำนันตำบลม่อน
เรือที่แข่งแล้วนะครับมาอยู่ที่ตรงจุดปล่อยเรือนะครับอย่าเพิ่งเข้าซุ้มนะครับเข้าซุ้มไม่ได้นะครับ
แล้วเขาให้วอคุยกับฝากอะไรไปไม่รู้
โอเค
สนามเคลียร์นะครับเรือสองลำติดเครื่องครับติดเครื่อง
ต้นมะพร้าว
ระหว่างล่องน้ำแดง
บ้านสวนเฮทีสองครับ
แจ็คเย็นเชียร์นะบายสันติสองนะครับล่องน้ำน้ำเงินบาเบล ไปแล้วไปแล้วออกครับ โอ้โหล่องน้ำเงินได้เปรียบนะครับช่วงสตาร์ทช่วงต้นนะครับล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงแซงได้ไหมสูสีไหมแซงได้ไม่ได้ โอ้โห ติดเครื่อง
ติดก็ติด
ติดเครื่องนะครับเรือสองลำติดเครื่องนะครับเรือตอนนี้สนามพร้อมแล้วนะครับ
ช่างหนุ่มนนทบุรีสองร่องน้ำแดงสอน้ำใบบัวสี่ร่องน้ำเงิน ติดเครื่องครับ
ติดเครื่อง
ติดเครื่องครับติดเครื่อง
ครับเรือสองลำติดเครื่องแล้วนะครับขณะนี้คณะกรรมการดูความพร้อมเรือทั้งสองลำพร้อมนะครับคณะกรรมการ พร้อมแล้วไปหาไปหาเรือสองลำใกล้เคียงนะครับสูสีใกล้เคียงครับ ไปพร้อมๆกันครับนะครับชนะกันก็ไม่เกิน1 ฟุตนะครับ
เป็นไงครับ
และคู่นี้นะครับ เรามาดูว่าใครจะเข้ารอบนะครับได้แก่
พี่งามอย่านะ
ร่องน้ำแดงครับช่างหนุ่มนนทบุรีสองช่างหนุ่มนนทบุรีสองครับร่องน้ำแดงเข้ารอบนะครับ
อย่านะอย่า
รอบแรกคู่สุดท้ายครับ ช่างตัวครับหนึ่งร่องน้ำแดงพบกับช่างหนุ่มนนทบุรีหนึ่งร่องน้ำแดง ร่องน้ำแดง ช่างหนุ่มนนทบุรีสอง ร่องน้ำแดงครับร่องน้ำแดง คู่ต่อไปครับคู่เจ็ดครับระหว่าง ช่างตัว หนึ่งเจอกับช่างหนุ่มนนทบุรีหนึ่งนะครับเจอกันระหว่างท่าแพหนึ่งกับนนทบุรีหนึ่งครับเจอกันครับคู่นี้คู่สุดท้าย สนามเคลียร์แล้วนะครับเรือสองลำติดเครื่องครับติดเครื่องเลย
รอบสองคู่แรกนะครับรอบสองคู่แรกกาญจนบุรีหนึ่งร่องน้ำแดงบ้านสวนเอพีดีหนึ่งร่องน้ำเงิน
ติดเครื่อง
อย่างเงียบสิอย่างเงียบสิ
อย่าเงียบติดเครื่องเรือสองลำติดเครื่องแล้วนะที่กรรมการดูนะดูความพร้อม เรือสองลำพร้อมแล้วครับกรรมการใจหายใจหายไปพร้อมกันออกพร้อมกัน ออกพร้อมกันครับใครจะเข้าเส้นชัย
เบียดกันเบียด
นิดเดียวเองนะแต่ตอนออกออกพร้อมกัน ความสามารถของคนขับเรือนะครับอันนี้อยู่ที่เทคนิค และผลคู่นี้ ได้แก่ ร่องน้ำแดงจอน้ำไปถูดีแชมป์เป็นผู้ชนะในรอบสองนะครับคู่แรกรอบสองคู่แรกครับสาวน้ำใบถูหนึ่งร่องน้ำแดง เข้ารอบ คู่ต่อไปเลยครับตั้งมาท้ามา ทั้งเป็นสองนะครับสองขารับ ร่องน้ำแดงนะครับคู่นี้นะครับ คู่สอง เข้ารอบ
Good to meet you, bro.
โอเค
I see you. I watch on TV, Facebook. I watch you.
โอเค Thank you.
I watch.
djkai djkai
Yeah, I watch all the time. I watch every time.
โอเค
Yeah, I watch.
โอเค thank you, thank you.